เดียว
คือคุณอย่าเพิ่งไปถามเขาสิให้เขาเคี้ยวเคี้ยวก่อน
เออ นะยังไม่ได้กลืนเลย
นะฮะ
นะครับคือเรียกว่าเกือบสำลักเค้กออกจมูกเลยนะมาถึงคนสุดท้ายไฮไลท์ของเราถึงตรงกลางเลย
อืม นะฮะ สุดท้ายครับไฮไลท์ครับ
คุณตุ๊กตาครับมาตรงกลางเลยครับมาตรงกลางเลยครับคุณตุ๊กตาครับ
ครับผม ไหนๆครับคนสุดท้ายแล้วจะต้องกินส้อมผมตั้งแต่คนแรกจนถึงคนนี้
ถูกต้องครับเรียกว่าต้องเลยให้หมดเลยโอ้โหคุณตุ้ยครับโหดเกินไป
ครับนะฮะ
ครับ
นะฮะคนสุดท้ายก็ต้องคำใหญ่หน่อยนะฮะ
อ่าดูเอออันนี้วัดจากอะไรครับ
อะไรนะฮะ
ความใหญ่นี่วัดจากอะไรฮะ
ความน่ารัก
ความน่ารักโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่น่ารักนะสองคนนี้แต่นี่เรียกว่าจัดว่าน่ารักมาก
อ่า อ่าแต่ โอ้โห
นะฮะ
ที่เป็นสีที่สุดไหมครับคุณ
นะฮะครับผม
ถ้าถอดแว่นนี่จะน่ารักกว่านี้
เอ่อจากจากใหญ่ๆเริ่มแหลกแล้ว
ผมว่าเอาก้อนนั้นเลยครับที่แปลงไปเลย
เอาใหม่
อ่า
โอเคนะฮะ
อ่า
โอ้ย
เอาละหนึ่งสองแล้ว
โอ้เอาคืนเลยโอ้โหไม่นานๆจะโดนลูกค้าเอาคืน
เกือบทิ่มตาแล้วเมื่อกี้นี้ป๊าบและไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เธอเก็บส้มไว้กินเป็นของตัวเองด้วย นะนะอ่ะ
ไอ้กฎก็เป็นกฎเราต้องป้อนให้น้องหน่อย
เอาเอาไปป้อนให้เขาหน่อย
นะฮะ นะฮะ
ไม่เปลี่ยนส้อมเหรอครับต้องเปลี่ยนไหมครับ ไม่ต้องครับกินได้ทั้งส้อมเลยนะวินาทีนี้
ครับ
ครับอ่า
จะจะใช้หัวส้อมหรือหางส้อมฮะ
เออ โอ้โห
จะกินไปทางส้อมด้วย
เดี๋ยวจะคืนของเธอครับโอ้
โอ้ยนี่ออกแนวซาดิสแล้วเริ่มอันนี้อันนี้มันจะกินคนป้อนด้วย
เออ เออคุณตุ๊กตาครับเช่ากลับไปป้อนที่บ้านไหมครับ
นะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะ ป๊าบมึงโอ้โห้
โอ ย
ไม่เกรงใจกันเลยไม่เกรงใจแฟนคลับตุ้ยเลยอืมอ่ะโอเคครับผมนะฮะทั้ง
ครับผม นะฮะ เสียงตบมือให้สามสาวหน่อยดีกว่า
สามสาวมีคุณพี่ไอครับผมได้รับรางวัลเซอร์ไพรส์ไปแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะฮะเจอร่วมถ่ายรูปนิดหนึ่ง
ครับผม
ผมมีรางวัลเอ่อเป็น gift set นะครับคุณตุ้ยครับนะจะมอบให้กับสาวๆด้วย
อ๋อเราต้องมอบก่อนใช่ไหม
อ่ามอบก่อนครับมอบก่อนด้วยนะครับ
นะฮะ นะฮะอันนี้เราก็ขายกันไม่แพงนะฮะห้าสิบบาทเท่านั้น
อ่า จะบ้าแล้ว
เอาเราให้ฟรี
ผมมอบรางวัลครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปแล้วครับเอาเสียงปรบมือ
ไม่เค้กติดฟันแล้วเหรอพี่
เนี่ยโอ้โหสบายมากครับเค้กเค้กไม่ติดมีพริกติดครับ
โอเคเราใส่เป็นผัดไทยที่กินข้างบนเมื่อกี้
อ่า อ่า
ครับ
มาเรียบร้อยครับอืม ครับ
ครับนะ
ครับอ่าครับด้วยครับ
ขออนุญาต
อ่าฮะเอามอบไปเลยครับผมนี่ครับเป็นรางวัลที่ พิเศษ
ขอบคุณครับแหม
เอาละครับเราเชิญถ่ายรูปร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเอาละครับพร้อมนะครับ
เรียกว่ารูปครอบครัวนะฮะ
อ่าพอครอบครอบครัวครับมาแล้วฮะพร้อมนะครับนับครับหนึ่งสองสามสวยที่สุดนะ คุณคุณตุ๊กตาพยายามสยายยิ้มเพื่อให้เธอสวยดูดูดีที่สุดแล้วแต่เธอถ่ายรูปขึ้นกล้องนะครับคุณตุ้ย
ฮะ ครับผม
แค่คนเดียวก็เต็มกล้องแล้ว
จะบ้าเนี่ยเขามาขึ้นกล้องคือสวยสวย
อ๋อ
นะฮะปากเลยเหรอฮะ
อ๋อเช็ดเหงื่อนิดนึง
คุณคุณตุ๊กตาเช็ดให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห คนนี้นี่ เต้นเล็กนิดน้อย
โอ้ยมีเอาภาชนะจากข้างในมาด้วย โอ้โห
คุณตุ๊กตาครับต่อจากนี้จะได้เอาภาชนะนี้ไปทำอะไรต่อครับ
ฮะ เอาไปซักสิเพราะว่าเหงื่อลึกเลย
ผมดูแล้วน่าจะทำคุณใสมากกว่า อ่านะฮะเดี๋ยววันนี้คุณตุ้ยครับขอบคุณมากๆเลยฮะที่ให้เกียรติมาเซอร์ไพรส์พวกเราในวันนี้
ครับ ครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
จะบ้ามาแค่นี้เหรอป้อนเค้กแล้วกัน
ลา นี่ไงเพลงเตรียมไว้
อ๋อ
นะฮะมาร้องเพลง
มาถึงทั้งทีวันนี้
ครับ
ร้องเพลงกันหน่อยดีกว่า
ครับผมผมเชื่อว่าอาหารคงจะเริ่มย่อยกันแล้วนะผมอันนี้อาหารเสิร์ฟหมดโต๊ะยังฮะ
นะฮะ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดยังไงแปลว่าพร้อมสนุกสนานกันเต็มที่นะฮะ
รอรอรอคุณตุ้ยเลยเขาบอกเขานึกว่าคุณตุ้ยมาตอนทุ่มหนึ่งคุณตุ้ยก็มาตอนสองทุ่มนะก็ตามนัด
เฮ้ยผมไม่ได้ช้าจะบ้าเหรอ
รอเหรออ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยว